สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งแล้วก็เชียร์มาสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถ คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันทั้ง3ลิงก์ด้วยนะครับ สำหรับเรื่องแรกที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือประเด็นก่อนเกมนะครับ ซึ่งแมนยูของเราเนี่ยจะมีโปรแกรมไปเยือนแอสตันวิลล่า ในวันเสาร์ที่ 15 มกราคมนะครับหรือว่าคืนนี้ ตามเวลาประเทศไทยเนี่ยก็เที่ยงคืนครึ่งนะครับนะ ก็รอบนี้เป็นทีมเยือนนะครับหลังจากที่ในศึกบอลถ้วยที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูก็เตะไปแล้วแล้วก็เจองานที่ยากลำบากนะรอบนี้เจอกันในลีกบ้างนะครับ ซึ่งความพร้อมของแมนยูเนี่ยแน่นอนครับว่าแมนยูต้องเช็คฟิตรอบสุดท้ายอย่างเช่นลุคชอหรือว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับที่มีข่าวออกมาเรื่องของความไม่พร้อมนะครับฟิลโจนโรนัลโดเจดอนซานโชอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าราฟนิกให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับว่าผู้เล่นเหล่านี้ มีการลงซ้อมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องรอดูอีกรอบหนึ่งในการฝึกซ้อมรอบสุดท้ายนะครับว่าพวกเขาจะมีความฟิตผ่านหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะ พร้อมลงสนามนะฮะเพราะฉะนั้นสภาพทีมจากปากของราฟนิกเนี่ย เอาตามคาดการณ์ก่อนแล้วกันก็คือน่าจะค่อนข้างฟูลนะครับอาจจะมีบางรายที่ไม่พร้อมแหละอาการบาดเจ็บหนักก็ ว่ากันไปนะครับอาจจะสักประมาณรายถึง2รายแต่ว่ามันไม่ได้มีผลกระทบอยู่แล้วก็น่าจะฟูลทีมนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของราฟนิกนะฮะในเรื่องของความพร้อมของแมนยูเรานะครับไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมากมายนะก็นักเตะส่วนใหญ่กลับมาลงซ้อมภาพการฝึกซ้อมก็เราได้เห็นอยู่นะ ในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทางสโมสรโรนัลโดก็ลงซ้อมได้แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องที่2ครับ สิ่งที่เราต้องเจอจากแอสตันวิลล่านะครับ วิลล่าเนี่ยเพิ่งไปเซ็นลูก้าดีนนะครับเป็นนักเตะชั้นดี2รายเลยนะก็คือลูก้าดีนเป็นแนวรับนะฮะเพิ่งมาจากเอเวอร์ตัน แล้วก็อีกรายหนึ่งเนี่ย ก็ไปเซ็นมาจากบาร์เซโลนานั่นก็คือฟิลิเป้คูตินโญ่ ซึ่งคูตินโญ่เวลาเจอแมนยูก็มักจะทำแสบกับแมนยูเป็นประจำเลยนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นการสัญญาที่ยอดเยี่ยมทั้ง2ดีลสำหรับวิลล่านะครับแล้วก็ ถ้าเกิดพวกเขาไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับพร้อมลงสนามเนี่ยก็ถือว่าเป็น2แข้งที่แมนยูอาจจะต้องเจองานหนักก็ได้นะครับ แล้วก็เรื่องที่3ครับการเจอวิลล่าเนี่ยโอ้โหแมนยูเหนื่อยทุกครั้ง อย่างเช่นในเกมที่ผ่านมาในบอลถ้วยเนี่ยนะครับเจอแล้วก็เจองานยากเลยนะเหนื่อยตลอดนะครับรอบนี้ไปเยือนบ้านวิลล่าด้วยยิ่งแต่หนักไปใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เกมที่ง่ายครับสำหรับเกมนัดนี้นะก็ เชียร์กันแบบเต็มที่นะครับแล้วก็กระตุ้น นักเตะแมนยูแบบเต็มที่แล้วกันนะครับอย่าพลาดชมคืนนี้เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเดี๋ยวเราเจอกันนะหลังเกมนะครับ ซึ่งแฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับเกี่ยวกับเรื่องของผลสกอร์คิดว่าแมนยูชนะไหมชนะเท่าไหร่นะครับเสมอหรือว่าแพ้นะฮะแล้วก็คาดการเรื่องของ11ตัวจริงมาหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ เรื่องของการจัดทัพนะฮะว่าในมุมมองของทุกท่านเนี่ยจะจัดทัพออกมาอย่างไรกันบ้างนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับ ทางราฟนิกเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงอนาคตของดีโน่ด้วยนะครับ ราฟนิกยังคงให้สัมภาษณ์แบบเดิมย้ำคำเดิมนะครับว่า เขาเนี่ยได้มีการพูดคุยกับดีเนลสันแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยซึ่งเขาก็ ยืนยันว่าดีโน่เนี่ยเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมมากนะครับแล้วก็เราเนี่ยอยากให้ดีโน่เนี่ยอยู่กับทีมต่อไปนะครับ ซึ่งมันก็เข้าใจได้กับสถานการณ์ณตอนนี้ที่มันก็ต้องมีนักเตะ บางรายแหละอย่างที่บอกกันไปว่าอาจจะไม่แฮปปี้นะครับเพราะว่าด้วยวัยขนาดนี้แล้วต้องการโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอแต่ว่าไม่ค่อยได้รับโอกาสเนี่ยซึ่งมันก็เข้าใจได้นะครับมันก็นำมาซึ่งอารมณ์ที่อาจจะไม่ค่อยพอใจนะครับแต่ราฟนิกเขาก็บอกนะว่าถ้าเกิดอยู่กับเราต่อไปเนี่ยโปรแกรมการลงสนามเนี่ยมันยังเหลืออีก3รายการเพราะฉะนั้น ทางดีเนลสันเนี่ยจะมีโอกาสอย่างแน่นอนนะและนี่คือเรื่องของอนาคตของดีโน่นะครับที่ราฟนิกออกมาเปิดเผยอีกรอบหนึ่งนะครับนะ เรามากันที่เรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดกันหน่อยนะครับคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยได้ออกมาพูดคุยหรือว่าออกมาให้สัมภาษณ์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของภายในทีมนะครับเหมือนกับออกมาเปิดเผยเรื่องของ ความกระหายของนักเตะรุ่นน้องนะครับหรือว่านักเตะทุกคนในแมนยูนี่แหละในสโมสรแมนยูนี่แหละที่มันแบบเหมือนกับไม่ค่อยมีความกระหายเหมือนกับไม่มีการกระตุ้นตัวเองไม่พัฒนาตัวเองอะไรประมาณนั้นนะจริงๆโรนัลโดออกมาเคลียร์เรื่องของราฟ รังนิกแล้วว่าเขาหนุนหลังราฟ รังนิกแบบเต็มที่แต่ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของกระแสภายในห้องแต่งตัวที่เหมือนกับ มันก็อาจจะเชื่อมโยงไปในเรื่องของการที่นักเตะแบ่งกันแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับนักเตะแบบไม่ค่อยฟังกันไม่ค่อยแบบ มีการให้คำแนะนำกันนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งโรนัลโดเขาพูดเลยนะว่าผมเนี่ยยังจำได้ครับตอนที่ผมเนี่ยอายุ18 19 20เนี่ย มีนักเตะรุ่นใหญ่บางคนเข้ามาคุยกับผมครับ ตอนนั้นผมก็คิดว่าคริสเตียโนโรนัลโดหรือว่าผมเนี่ยต้องพัฒนานะครับพวกเขาเนี่ยรู้เยอะกว่านายนะพวกเขาเนี่ยมีประสบการณ์มากกว่านายก็คือหมายถึงรุ่นพี่แหละที่อยู่ ร่วมทีมในตอนนั้นแล้วก็โรนัลโดตอนนั้นเป็นเพียงแค่ดาวรุ่งซึ่งรุ่นพี่ก็มาให้คำแนะนำดาวรุ่งเป็นเรื่องปกตินะครับพวกเขาเนี่ยผ่านช่วงแย่ๆมาหลายต่อหลายครั้งเพราะฉะนั้นเราต้องฟังเขานะครับ แต่มีคนอื่นที่ไม่ยอมรับถ้าคุณเนี่ยวิจารณ์พวกเขานะครับผมไม่ได้พูดถึงนักเตะของเราในรุ่นนี้นะแต่ผมเนี่ยมีลูกผมเข้าใจบางครั้งถ้าคุณเนี่ยเข้มงวดเกินไปพวกเขาก็อาจจะทำสิ่งที่ตรงกันข้ามก็ได้เหมือนกันนะครับ คุณเนี่ยต้องหาความสมดุลที่เหมาะสมนะครับหรือว่า คุยให้คำแนะนำแบบที่เหมาะสมไม่ได้แบบว่า โอนเอียงไปทางใดทางหนึ่งนะครับนะ ในการให้คำแนะนำกับนักเตะรุ่นน้องหรือว่าเพื่อนร่วมทีมแต่ตามความคิดเห็นของผมเนี่ยประเด็นสำคัญมันควรออกมาจากภายในตัวของพวกคุณเองนะครับคุณควรภูมิใจในตัวของคุณเองแล้วก็มองดู ส่องกระจกดูเป็นประจำแล้วก็พูดกับตัวเองว่าฟังนะผมเนี่ยหรือว่าเราเนี่ยต้องพร้อมที่จะทุ่มเทอย่างเต็มที่ ในแต่ละครั้งเพื่อ ได้รับโอกาสหรือว่าเพื่อสโมสรได้ว่ากันไปนะครับ ผมคิดว่าทั้งหมดนี้เราควรที่จะทำเพราะว่าในช่วงปีใหม่นะฮะ เราต้องมีการเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะครับแล้วก็เราเนี่ยมีหลายอย่างที่จะต้องทำเพื่อคว้าชัยชนะ เราต้องเชื่อมั่นในเรื่องนี้ครับถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็คงเป็นฝันร้ายต่อไปอย่างแน่นอนนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยนี่คือสิ่งสำคัญมากครับเราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือกันครับแล้วก็ถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยต้องการให้ผมช่วย ผมก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย นี่คือสิ่งที่คริสเตียโนโรนัลโด ให้สัมภาษณ์ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของมาคาแรชฟอร์ดนะครับ มาคาแรชฟอร์ดเนี่ยก็มันมีข่าวออกมาครับเป็นข่าว gossip นะว่าอารันเชียเลอร์เนี่ยได้มีการติดต่อไปหามาคาแรชฟอร์ดนะครับเพื่อให้คำแนะนำในเรื่องของการเรียกฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้นะครับ แรชฟอร์ดเนี่ยเหมือนกับกลับมารอบเนี่ยขาดความมั่นใจนะครับผลงานไม่คงเส้นคงวานะครับการจบสกอร์ก็ไม่ได้เรื่องเลยช่วงเวลาหลังนี้นะครับยิงแทบจะไม่ได้เลยนะครับ การไปกับบอลสิ่งต่างๆของแรชฟอร์ดมัน drop down ลงไปเยอะมากๆนะครับฟอร์มเก่งหายไปเยอะ ทำให้มันก็มีการให้คำแนะนำมากมายนะฮะอย่างเช่นน่าจะเป็นบทสัมภาษณ์ของเบอร์บาตอฟนะที่เคยให้สัมภาษณ์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับว่า ทำไมแรชฟอร์ดเนี่ยไม่โทรหรือว่าไปขอคำแนะนำอลันเชลเลอร์ล่ะนะฮะที่มีประสบการณ์มีเรื่องของการประสบความสำเร็จนะครับในตำแหน่งที่คล้ายๆกันนะฮะ อย่างเช่นคริสเตียโนโรนัลโดก็ไปขอคำปรึกษาได้นะครับเอเดสันคาวานี่เป็นต้นนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการอ้างกันออกมาแล้วว่าอลันเชลเลอร์เนี่ยก็พร้อมที่จะเป็น พี่เลี้ยงให้เป็นคนให้คำแนะนำนะครับแล้วก็ถึงขั้นที่จะติดต่อไปหาแรดฟอร์ดนะครับเพื่อให้คำแนะนำช่วยเหลือในช่วงนี้นะครับช่วงที่แรดฟอร์ดเนี่ยอยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่ดีจริงๆนะครับนะก็ หวังว่าจะได้ประโยชน์นะถ้าเป็นความจริงผมคิดว่ามันเป็นเรื่องดีเลยนะที่อลันเชลเลอร์ระดับแบบตัวท็อปเนี่ยมาให้คำแนะนำทางแรดฟอร์ดให้กลับมาดูดีได้อีกครั้งหนึ่งนะครับนะส่วนเรื่องราวของดอนนี่ฟานเดอร์เบกกันบ้างนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างก็ตามรายงานกันออกมานะครับตอนนี้ดอนนี่ฟานเดอร์เบกกองกลางของ Manchester United เนี่ยถูกเสนอตัวให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็นิวคาสเซิล ไปยืมตัวไปใช้งานนะครับในช่วงเดือนนี้นะก็คือในช่วงครึ่งซีซั่นที่เหลือเนี่ยก็จะน่าจะมีการโดนปล่อยยืมตัวกันไป มี2ทีมก็คือดอร์ทมุนด์แล้วก็นิวคาสเซิลนะครับซึ่งประเด็นเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าดอนนี่ฟานเดอเบกก็มีความต้องการที่จะย้ายทีมไปหาโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอนะครับแต่ว่า อย่างที่เราทราบกันว่าลาฟรังนิกก็พยายามขวางอยู่ไม่ให้ดอนนี่ฟานเดอเบกย้ายทีมนะครับก็รอติดตามกันนะฮะ ในขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับก็ได้ออกมา การันตีเกี่ยวกับกระแสข่าวนี้หน่อยนะครับ โรมาโน่บอกว่าสถานการณ์ของดอนนี่ฟานเดอเบกเนี่ยณเวลาเนี้ย แมนยูยังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของกองกลางรายนี้ตามที่เป็นข่าวเลยนะครับแล้วก็ไม่มีการหารือกับนักเตะหรือว่าตัวแทนแต่อย่างใดไม่ว่าจะเป็นการปล่อยยืมตัวหรือว่ากรณีอื่นๆก็ตามนะครับก็เป็นการเน้นย้ำว่า ถึงแม้ว่าจะมีข่าวอย่างหนักเรื่องของการปล่อยตัวแต่ว่าการย้ายจริงๆเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าแมนยูยังไม่อยากปล่อย อันนี้ก็เป็นการ เน้นย้ำข่าวการย้ายทีมแล้วกันเรื่องของดอนนี่ฟานเดอเบกนะครับ ส่วนในรายของอามาเดียโลนะครับก็มีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านั้นว่า ทางเวโรนี่นายใหญ่ของดาร์บี้เคาน์ตี้สนใจยืมตัวอามาเดียโลไปใช้งานนะครับแต่ว่าทางเวโรนี่บอกตามตรงนะครับว่า คืออามาเดียโลเนี่ย เป็นนักเตะที่ก็สนใจนะ ชื่นชอบฝีเท้านะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องยากที่จะไปยืมตัวนักเตะรายนี้มาใช้งานนะครับนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะนี่คือสิ่งที่เวโรนี่ให้สัมภาษณ์เองนะครับสนใจแต่ว่าเป็นดีลที่ยาก ในรายของฟาเบียน ลูอิสนะฮะก็มีรายงานกันออกมาจากเดอะมิลเลอร์นะครับก็มีการเล่นข่าวกันออกมานะว่าแมนยูเนี่ยสนใจที่จะคว้าตัวฟาเบียน รูอิสกองกลางของทางนาโปลีนะครับซึ่งแมนยูกำลังจับตาดูสถานการณ์ของมิดฟิลด์วัย 25 ปีรายนี้แบบใกล้ชิดนะครับ ซึ่งนาโปลีก็พร้อมที่จะมีการเจรจาด้วยนะแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นที่อยากปล่อยนะคือไม่ได้อยากปล่อยหรอกแต่ว่าถ้าเกิดคุณมาในราคาที่ น่าพอใจเป็นราคาที่สุดพิเศษเนี่ยพวกเขาก็พร้อมที่จะมีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็แมนยูก็เคยเป็นข่าวกับฟาเบียน รูอิสมาก่อนหน้านั้นแล้วด้วยเพียงแต่ว่าหลังๆเนี่ยข่าวมันเงียบหายไปนั่นเอง ซึ่งมันก็อยู่กับโปรเจกต์ ตรงกับโปรเจกต์ที่แมนยูกำลังมองหากองกลางรายใหม่พอดีก็อาจจะดำเนินการก็ได้นะครับอาจจะไม่ใช่ในช่วงมกราคมนี้ครับน่าจะเป็นเรื่องยากนะครับเพราะว่าราคามันสูงด้วยแต่อาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์มากกว่าก็อาจจะเป็นตัวเลือกสำรองรองลงมาจากดีแคนไรท์อะไรประมาณนั้นนะเพราะว่าอันดับหนึ่งเนี่ย ก็คือแมนยูเล็งดีแคนไรท์แหละแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ดีแคนไรท์ที่ราคามันสูงกว่าก็เป็นฟาเบียน รูอิสของทางนาโปลีนะครับ ก็เป็นมิดฟิลด์อีกหนึ่งคนที่ได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำในยุโรปเช่นเดียวกัน ส่วนในรายของดิอาโก ดัลโลนะครับก็มีรายงานกันออกมาจากเดลิโออาร์ตล่าสุดนะครับว่าสโมสรแอตมาดริดเนี่ย กำลังพิจารณาเรื่องของการ สอบถามถึงความเป็นไปได้ในการยืมตัวดิอาโก ดัลโลมาใช้งานนะครับในช่วง ครึ่งซีซั่นที่เหลือนะครับก็หลังจากที่ทางแอตมาดริดเนี่ยมีการปล่อยทิปเปียไป ทำให้พวกเขาเนี่ยก็กำลังมองหา แบ็ครายใหม่เข้ามาที่ถนัดทั้ง2เท้านะครับก็คือแบ็คขวาก็ได้แบ็คซ้ายก็ได้ก็คือเดียโก้ดาโลตอบโจทย์นะครับก็อาจจะยืมตัวมาก่อนแล้วก็อาจจะมีออปชั่นซื้อขาดหลังจากจบซีซั่นอะไรประมาณนั้นครับนะแต่ว่าณเวลาเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องยากไปแล้วนะครับเพราะว่าลาฟลังนิกก็เหมือนจะชอบเดียโก้ดาโลแล้วด้วยนะครับการปล่อยตัวก็น่าจะยากลงนะฮะ ประเด็นสุดท้ายครับก็คือเรื่องของอเดสเปร่านะครับก็มีรายงานออกมานะครับว่าตอนนี้ฟลาเมงโก้นะครับก็มีการยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวอเดสเปร่าแบบถาวรมาแล้วนะครับเป็นการยื่นแบบเบื้องต้น หลังจากที่ ยืมตัวเปร่าไปใช้งานแล้วก็ เป็นเรื่องของผลงานที่น่าประทับใจนักเตะเองก็มีความสุขกับทางฟลาเมงโก้มีความสุขแฮปปี้มากๆณเวลานี้นะครับแล้วก็อยากอยู่กับฟลาเมงโก้ต่อไปนะแต่ว่าอย่างที่บอกกันไปครับก็คือ แมนยูเนี่ยต้องการในราคาอยู่ที่ประมาณ20ล้านยูโรเพราะฉะนั้นมันยังไม่ตรงครับ10ล้านยูโรมันขาดอีกครึ่งหนึ่งก็คือ10ล้านยูโรต้องเพิ่มมานะเพราะฉะนั้นก็ต้องเจรจากันต่อไปนะฮะคือรอบแรกมันแป๊กก็จริงแต่ว่ามันก็ยังมีโอกาสเรื่องของการเจรจากันต่อไปแหละเพราะว่าตลาดมันยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับไม่มกรานี้ในช่วงซัมเมอร์ก็ยังมีเวลาเรื่องของการย้ายทีมสำหรับเปร่านะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ